เรื่องของโลก ยิ่งเรียนยิ่งกว้าง เรื่องของธรรมยิ่งรู้ยิ่งแคบ ท่านพ่อลี ธมฺมธโร ถ้าเรารู้เรื่องธรรมดาของโลก และรู้จักความเป็นจริงของธรรมแล้ว เราก็จะไม่ต้องมีความยุ่งยากในการเป็นอยู่ เรื่องภายนอกนั้น ถึงเราจะศึกษาให้มีความรู้สักเท่าไหร่ ก็จะไม่ทำให้เราพ้นจากทุกข์ได้ สู้การเรียนรู้จิตใจของตน อยู่ภายในวงแคบๆนี้ไม่ได้ เรื่องของโลก ยิ่งเรียนยิ่งกว้าง เรื่องของธรรมยิ่งรู้ยิ่งแคบ และรู้แคบเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ถ้ารู้กว้างออกไปมักฟุ้งซ่าน เป็นเหตุให้เกิดความไม่สงบ ถ้าจะเปรียบก็เหมือนการเดินไปในหนทางที่แคบๆ ย่อมจะไม่มีใครกล้าเดินสวนทางเข้ามาชนกับเราได้ คนที่จะเดินบังหน้าเราก็ไม่มี เราก็จะมองเห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้าออกไปได้ไกลที่สุดฉันใด ผู้ที่ทำจิตให้แคบเข้าละเอียดเข้า ก็จะเกิดความวิเวกสงบ เกิดแสงและวิปัสสนาญาณ มองเห็นอดีตอนาคตและปัจจุบันได้ทุกอย่าง